กูไม่ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> มืดจะมืดมืดจะมืดมืดจะมืด รถเราหนักครับทุกคนก็เลยลำบากกับเพื่อนนิดนึง ไปเลย <laughs> เขาไปกันหมดแล้วรอก่อนรอด้วย2 กิโลสุดท้ายฮะ กับน้ำมันหมดเกลี้ยงจริงๆถังนี้
พวกคุณทำไมไม่รอผมครับเมื่อกี้ครับ เลขไมค์ใคร ลงท้ายเหมือนเลขรถพี่ ใกล้เคียงที่สุด2ตัวท้าย
เย้ ลูกพีได้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย น้ำมันหมดฮะ เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวเขาค้อนะครับทุกคนด้วยมอเตอร์ไซค์เล็ก yamaha 125 GT นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผม เอารถคันนี้เดินทางไกลนะครับรอบที่แล้วเราไปสารคามมานะครับไปกลับก็500กิโลแต่ว่ารอบนี้เราไปถึงภูทับเบิก เขาค้อเลยนะครับ ก็คิดเอาว่าระยะทางเนี่ย รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก 1,200 ถึง 1,300 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหมดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ผมมีค่าใช้จ่ายจำกัดนะครับในการใช้ในทริปนี้นะผมคิดว่าผมจะทำ challenge นะครับใช้จ่ายเงิน 2,000 จบในทริปเดียวทั้งค่าน้ำมันค่ากินแล้วก็ค่าเที่ยวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ก็อันดับแรกตอนนี้เราออกจากบ้านนะครับมีน้ำมันเต็มถังอยู่ เดี๋ยวเราวิ่งไปอีก สัก 30-40 กิโลเราจะต้องเติมน้ำมันนะครับที่อำเภอคำชะอีเป็นปั๊มสุดท้ายนะเราก็ซัดยาวจนถึงอำเภอยางตลาดในวันแรกนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเดินทางไปที่สารคามก่อน นะครับไปรวมตัวกับน้องๆ Ecamp และเราจะเดินทางกันต่อในเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามุกดาหารไปสารคามใน day แรกเนี่ยเราจะหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่ นะครับ ก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณ80ครับ ประมาณนี้นะฮะไปเรื่อยๆแบบชิลๆแล้วกันนะฮะ ป้องกันความปลอดภัยด้วยแล้วก็จะได้มีแรงชมวิวถ่ายคลิปสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูรถเล็กกันบ้างนะ ผมออกทริปทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับจะมาดูกันว่าเฮ้ย feeling มันจะเป็นยังไงค่าใช้จ่ายมันจะประหยัดน้อย ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ ไปกันครับ ก็น้ำมันถังแรกนะครับ โดนไป40นะ เราต้องเติมที่อำเภอคำชะอีนะครับเพราะว่าจากนี่ถึงกาฬสินธุ์อีก100 กิโลเนี่ยไม่มีปั๊มน้ำมันเลยนะครับก็เลยต้องมาเติมที่นี่ก่อนนะครับอัดไปจนแน่นๆละ ก็เลยเดินทางต่อนะครับหมดแล้วนะค่าน้ำมัน หนึ่งถังแรกที่ต้องจ่าย40 บาทครับทุกคนปตท.บ้านซก เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อไปที่ปตท.ยางตลาดนะอีกประมาณสัก120 กิโลเมตรครับ นะครับทอบ้านหลุบนะ เติมน้ำมันกันก่อน น้ำมันหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ โอเค91เต็มถังพี่120โอเค โดนไป128ครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปสารคามอีกประมาณสัก50กิโลฮะ
โอเค
วันนี้เรามีสองที่นะครับที่จะไป เราจะไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ไปล้างรถครับ
เราต้องบอกก่อนว่าเรามีทริปใหญ่วันนี้เราจะไปเที่ยว
ใช่ครับ
เราจะไปทริปเขาค้อกันนะ เป็นปีที่สองแล้วเพราะปีแรกเราไปแล้วรอบก่อนแต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
อ่า อ่า
รอบนี้ก็เลยแก้มือกันหน่อย
อ่า คันนี้ใช่ไหมครับที่จะเอาไปครับ
ใช่ฮะพูดแต่ปีก่อนเต็มนะคันนี้จะบอกให้ไม่ได้ขิงหรอก
อ่า
เอาไฟไปไหนละ
เอาไปจำนำครับผม ไม่มีตังค์แล้วครับเติมน้ำมันรถ
อ่า
ป้าเดี๋ยววันนี้จะพาผมไปไหนบ้างดีกว่า
อ่า
วันนี้เราไปกินข้าวก่อนฮะ
แล้วก็ล้างรถครับ
ที่ ไปกินข้าวที่ลำชี ร้านที่เด็ดสารคามเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวไปลำชีเดี๋ยวไปรีวิวลำชีให้ฟังหน่อยแล้วกัน
อ่า
เสร็จปุ๊บเราไปล้างรถต่อ
โอเค
ครับไปกันเลย
สวัสดีด้วยครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านรำชีสองไม่มีหันนะรอลิง วันนี้เราก็จะมากินข้าวก่อนเดินทางวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกัน ตี 3ออกจากสารคาม สมาชิกก็มีนะครับคอมแคม
สวัสดีจ้า
แล้วก็ท่านแอมครับ
นี่จะเรียกผมแอมเรียกผมมันโจอี้ภูวสิทธิ์
บุญบั้งไฟเดือนหก
อ๋อเจ้าอี้ภูวสิทธิ์นะฮะ
ฝากติดตามด้วย
แล้วก็ผมพีแล้วก็แฟนสาวครับ
อันนี้เป็นแฟนสาวนะครับ
แม่บ้านแม่บ้าน
วันนี้เราจะมากินก้อย ที่เด็ดต้องที่นี่ครับลำชีสอง
มาทุกคนมาแล้วเมนู อันนี้ก่อนอันนี้ เขาเรียกอะไรนะอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ ใช่ไหม
ออมรวม ออมรวมออมรวม
อ่อมเนื้อตัว พูดที่ความรู้ไม่แน่นอันนี้เป็นอ่อมเนื้อรวม แต่เราสั่งไม่ขมนะเพราะเราไม่กินขมเท่าไหร่ อันนี้เป็น ต้มแซ่บ เขาบอกว่าลำชีสองสุดมากต้มแซ่บเดี๋ยว
ต่อไปก็จะเป็นย่างเสือร้องไห้นะครับ มันเยิ้มๆแล้วก็นี่จะเป็น ย่างพวงนมกรอบๆร้านนี้กรอบมากนะครับกรอบจริงๆอันนี้เป็นก้อยมะนาวเด้อมันจะส้มนิดหน่อย ที่เด็ดมาครับร้านนี้
สำหรับคนที่ชอบแบบ รสจัดๆนะรสจัดมีเผ็ดตามนิดๆตอบโจทย์เลย เผ็ดจริงอันนี้เผ็ดจริงเผ็ดจริง ส่วนอันนี้ อะไรนะอ่อมเนื้อ
ออมรวมออมออมรวม
รวมอ่อมรวมอันนี้อ่อมรวมไม่ขมมาก อร่อยทุกคน
โอเค อันนี้ไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งรสชาติปกติทั่วไป
เผ็ดทั้งสองเลย เอาจริงเผ็ดทั้งสองเลย
แนะนำร้านหน่อยแนะนำร้านหน่อยฝากร้านหน่อยครับ
ร้านอยู่ขาเข้า มอใหม่มมสเป็นมอใหม่อยู่ก่อนถึงปั๊ม เชล เซลหรือเชลนะ อยู่ก่อนถึงปั๊มเชล ลองมาที่ไรทุกคนอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริง
เฮ้ยทุกคนเป็นครั้งแรกตื่นเต้นเราจะมาล้างรถกันแบบล้างเองนะอันนี้คือการ ล้างเองเดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกันน้องๆก็อาจจะพูดจะไม่คล่อง นะครับก็นี่เลยเขาจะมีน้ำเปล่าลงโฟมฉีดน้ำ อันดับแรกลงโฟมเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าชะล้างออกมาก่อนนะฮะอันดับแรกเราต้องหย่อนตังก่อน แล้วเราก็เลือกโฟม โฟมมาแล้ว เย้
ไอ้เหี้ยคนเร็ว
โอ้โฟมแบบ เข้มข้นมากอ่ะ สนุกแล้วล่ะทุกคน สนุกแล้วล่ะทุกคน
3, 2, 1, fight.
เดี๋ยวมันเปื้อนร้านเขาอะ บุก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 เลยบุกเลย บุกเลย บุกเลย